เอ วังวันตาเทหะ สันนาหิเม ธัมมังขันติโกคัลวะอุปรัมปติสัจจิกาภปรมาเอนะเอนวัตเรวันตาเท ย สัจจิกาโทปรมาโทตโตโสโกคัลวะอุปรัมปติสัจจิกาภปรมาเอนาติเมชา เย เกเจกุศลธรรมาสะเอเต กุศลมูล วังปนากุศลมูลาสาเพเต ธรรมากุศลาเยเกเจกุศลธรรมาสาเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลาสาเพเตธรรมากุศล เหตุปัจจยวะอารัมมณปัจจยวะอธิปติปัจจยวะอนันตรปัจจยวะสมนันตรปัจจยวะสหชาต
ช่วงนี้ใครจะ ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ก็เชิญได้เลยนะครับ แล้วก็เวลาเดินระมัดระวังด้วย อย่าไปเข้าใกล้เสาไฟหรือไฟประดับ
ปัจจยวะอัญญมัญญปัจจยวะเนสยปัจ
โครงเหล็กที่ตั้งไฟต้องระมัดระวังเพราะว่าช่วงนี้ ฝนตกอาจจะเกิดอันตรายได้
จยวะอุปเนส
นะครับอย่าไปยืน
ยปัจจยวะปุเรชาต
ใต้ โครงเหล็ก อย่าไปใกล้เสาไฟหรือเสาเต็นท์ต้องระวังด้วย
ปัจจยวะปัจฉาชาตปัจจยวะอาเส
เพราะว่ามันจะฝนตก อะไรก็ไม่แน่นอนก็คอย
วนปัจจยวะกัมมปัจจยวะวิปาก
ระมัดระวังตัวด้วยนะครับใครจะขึ้นก็ วางดอกไม้จันทร์ได้ช่วงนี้
ปัจจยวะอาหารปัจจยวะอินทรียปัจจยวะทานปัจจยวะมาคปัจจยวะสัมปโย
เพราะว่าช่วง เย็นเราไม่ได้มาวางดอกไม้จันทร์เพื่อ ร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ในค่ำคืนวันนี้สุดท้ายเราก็
ตปัจจยวะเวปโยต
สามารถที่จะวางดอกไม้จันทร์ได้นะครับ
ปัจจยวะอาทิปัจจยวะนาทิปัจจยวะ
ก็ทางเจ้าหน้าที่เมรุก็ช่วยอำนวยความสะดวกด้วยหรือ บรรดา ศิษย์นะครับที่ใส่เสื้อรูปหลวงพ่อ
เวคตปัจจยวะ
วันนี้เราจะเห็นถึงความสามัคคีความพร้อมเพรียงของบรรดาลูกๆหลานๆชาววัดโนนหัวช้างแห่งนี้นะครับ
อเวคตปัจจโย
ที่ได้เหน็ดเหนื่อยกันมาตั้งแต่วันที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้มรณภาพลงจนวันสุดท้ายวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีกนะครับเราจะเห็นถึงความสามัคคีความพร้อมเพรียง ซึ่งไปได้หลายงานไม่เคยเห็นทีมงานไหนที่ยิ่งใหญ่นะครับที่ช่วยเหลือกันอย่างนี้นะครับไม่ว่าวัยรุ่น หนุ่มสาว หรือผู้อาวุโส บ้านโนนหัวช้างถือว่าเป็นต้นแบบนะครับอย่างที่เคยไปมาเห็นแล้วปรากฏชัดก็ได้คุยกับเจ้าอำเภออยู่เหมือนกันว่าที่นี่นะครับญาติโยมนั้นเขามีความพร้อมเพรียงในเรื่องต่างๆก็ขออนุโมทนาแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ทราบนิดนึงนะครับช่วงนี้ฝนตกอย่าไปยืนใกล้โครงเหล็ก ที่ตั้งไฟหมุนไฟประดับนะครับก็เผื่ออาจจะเกิดอันตรายก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับก็ประชาสัมพันธ์ให้ ได้รับทราบ
ครับสำหรับการขึ้นวางดอกไม้จันทร์นะครับก็ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบร้อน นะครับซึ่งอย่างไรเสียนะครับวันนี้เราทั้งหลายนะครับได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ น้อมจิตน้อมใจน้อมกาย นะครับมาเพื่อที่งานนี้นะครับก็ขอให้ใจเย็นนิดหนึ่งนะครับแม้ว่า นะครับพระพิรุณจะโปรยปลายนะครับด้วยจิตใจนะครับที่มั่นคงของเรานะครับด้วยจิตใจที่ตั้งมั่น นะครับเราทั้งหลายนะครับก็ไม่ย่อท้อ นะครับก็ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับสำหรับการขึ้นและการลงนะครับจิตกาทาน นะครับก็อนุโมทนานะครับอนุโมทนานะครับ
ญาติโยมก็ระมัดระวัง ระมัดระวังไฟนะโยมนะ อย่าไปใกล้เสาไฟเสาเหล็ก หรือว่านั่งร้าน ที่ประดับหลอดไฟ ระมัดระวังไฟด้วย อย่าไปจับเสาเต็นท์นะอย่าไปจับเสาเต็นท์ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณในเมตตา หลวงพ่อพระโกสิริจริยาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี หลวงพ่อพระโควิธาน ธรรมวิสุทธิ์ รองเจ้าคณะอำเภอเมือง ลพบุรี ก็ขอกราบขอบพระคุณในเมตตาพระเถรานุเถระทุกโลก และก็ ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้ใครจะอยู่ เป็นเพื่อนกัน อยู่ร่วมส่งหลวงพ่อเป็นเพื่อนกัน ก็ต้องขออนุโมทนากับ ทางด้านของจรัญ เมนลอย ซึ่ง จรัญเมนลอยอยู่ที่จังหวัดอยุธยา อ้าวใครที่ทำสตังหาย ใครที่ทำสตังหล่นหาย มาแจ้งได้ที่กองอำนวยการ
ครับก็ขอเรียนเชิญเลยครับ พี่น้องนะครับ วันนี้นะครับเราฐานะนะครับอุบาสกอุบาสิกา นะครับการมาร่วมนะครับใน พิธีเช่นนี้นะครับซึ่งเพิ่มเติมนะครับซึ่ง ก่อนหน้านั้นนะครับท่าน พระครูนะครับสิริจริยภรณ์นะครับเจ้าคณะอำเภอนะครับท่านพาสวดพุทธมนต์นะครับซึ่งหมายถึงนะครับเราท่านทั้งหลายนั้น นะครับได้ชื่อว่าเป็นโพธิ เป็นโพธิศรัทธานะครับศรัทธานะครับ ใน คุณงามความดีในการตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับพระคุณท่านนะครับจึงได้นำนะครับสวดพุทธคุณ นะครับกล่าวนะครับถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์ นะครับก็นับเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนานะครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงนี้นะครับท่านใดนะครับมีความประสงค์นะครับที่จะขึ้นวางดอกไม้จันทน์นะครับก็ขึ้นวางได้เลยนะครับเป็นการประชุมเพลิงจริงนะครับ